สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำเมนูอาหารไทยง่ายๆกันนะคะ ดูเหมือนจะยุ่งยาก แต่ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ นั่นก็คือเมนูห่อหมกปลาดอลลี่กับกุ้งค่ะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมหลักๆก็คือ อันนี้เป็นพริกแกงนะคะ พริกแกงที่ตำเองค่ะ พริกแกง ไข่ค่ะ เราใส่ไข่ด้วย2ใบ ตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้า ผสมให้นัวขึ้นนิดหนึ่ง มันจะได้นัวนะคะ อันนี้หน่อไม้ค่ะ วันนี้เราใส่หน่อไม้ไปด้วยนิดสักหน่อยหนึ่งก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นพริกไว้โรยหน้า นี่ก็คือใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยไว้โรยหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นใบโหระพาค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทิ อันนี้เป็นกะทินะคะ กะทิของเราค่ะ น้ำปลา เกลือค่ะ ถ้าใครอยากใส่น้ำตาลไปก็ได้ ใส่สักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาดอลลี่กับกุ้งค่ะ ปลาดอลลี่กับกุ้งนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องมาใส่พริกแกงไปก่อนนะคะ พริกแกงเทใส่นี่เลยค่ะ พริกแกง เกลือค่ะ เกลือ กะทิค่ะ เทใส่ไปเลยค่ะ ใส่แค่พอประมาณนะคะ กะพอดีไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาคน ให้พริกแกงเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ แป้งค่ะ แป้งที่เราแช่น้ำเตรียมไว้แล้วนะคะ ให้เนื้อเขาจะได้ไม่แข็งจนเกินไป เนื้อเขาจะได้บานนะคะ นุ่มลงค่ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ แป้งข้าวเจ้า ตีไข่ลงไปด้วยนะคะ 2 ใบ คนให้เข้าเนื้อกันดีก่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆให้เนื้อเข้ากันให้เนียนนะคะ เราทำนี่เราไม่มีหัวกะทิกับหางกะทินะคะ เพราะว่าเราใช้กะทิกระป๋อง หรือว่ากะทิขวดค่ะ ก็จะไปอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะ เหลวสักนิดหนึ่ง คนไปเรื่อยๆนะคะ แป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้เราใส่ไปให้หมดเลย เนื้อจะได้นุ่มค่ะ ถ้าใครอยากให้เข้มข้นสักนิดหนึ่งเราใส่น้ำตาลเพิ่มไปหน่อยสักปลายช้อนชาก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ สักปลายช้อนชาค่ะ พอได้รสชาติค่ะ คนไปสัก3 นาทีนะคะ ให้เนื้อเข้ากันเนียนๆ ต่อไปเราก็มาใส่เนื้อกุ้ง กับปลานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ กุ้งกับปลาใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไม่เป็นไร ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาสักช้อน2ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สองช้อนโต๊ะกำลังพอดีเลยค่ะ สุดท้ายเติมด้วยหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ต้มสุกแล้วค่ะ หน่อไม้ นี่ สีสันเริ่มน่าทานแล้วนะคะ กระทงเราเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่มกะทิลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งให้เข้มข้นขึ้นค่ะ นี่ใส่หมดเลย สีสันเริ่มน่าทานแล้วนะคะ นี่ ทุกอย่างเราคนกันเข้าเรียบร้อยเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นขั้นตอนในการตักใส่กระทงเลยค่ะ นี่คือกระทงของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วรองพื้นด้วยใบ คะน้ายักษ์ค่ะ ตักใส่ขนาดพอดี พอดีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ ในหม้อที่เราเตรียมไว้ เราใส่ต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะคะ ใส่ซึงเตรียมไว้แล้วค่ะ เราเอาไปวางในลังถึงเลยนะคะ นี่ น้ำเดือดแล้วค่ะ นี่ ที่นึ่งของเราเล็กเกินไปเราใส่ได้แค่4อันค่ะ 4กระทง โอเคค่ะ เดี๋ยวปิดฝานึ่งไปสัก10นาทีนะคะ เดี๋ยวสุกเรามาดูกันใหม่ว่าหน้าตาห่อหมกของเราจะเป็นยังไงนะคะ นิ่งไปแล้ว5นาทีนะคะ ปิดไว้ก่อน ตอนนี้10นาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ราดหน้าก็คือ กะทิที่เราเตรียมไว้ใส่แป้งผสมไว้ก่อนนะคะ ให้เนื้อแป้งเนียน เดี๋ยวเราจะมาราดใส่บน ตรงนี้เลยค่ะ นี่ อย่างละช้อนนะคะ แล้วโรยหน้าด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ตามด้วยพริก ขี้หนูค่ะ พริกชี้ฟ้าของเรานะคะ โรยหน้าให้ดูสีสันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวนะ ใบโหระพา นี่ ปิดฝานึ่งไปอีกสัก10นาทีนะคะ 15นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกสัก5นาทีเดี๋ยวเราจะยกลงค่ะ หน้าตาน่าใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้40นาทีผ่านไป35นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เนื้อข้างในเขาสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้วค่ะ นี่ เอาอีกสัก5 นาทีก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้เนื้อเขาสุกกว่านี้ โอเค ตอนนี้15 นาที ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักออกเลยค่ะ นี่ ห่อหมกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อย ห่อหมกปลาดอลลี่ใส่กุ้งนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อหมกปลาดอลลี่กับกุ้งค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เตรียมพร้อมที่จะออกเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ห่อหมกปลาแซลห่อหมกปลาดอลลี่ใส่กุ้งค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูมาชมขอบคุณมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แม่ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ